นะเพราะว่า พระอาจารย์โทรมาบอกพี่นางว่าวันที่ยี่สิบเก้านะ ว่า จะต้องทำพิธีอัญเชิญ เสาเอกเสาโท ลงหลุม นะที่พวกเราอยู่หน้าพวกเราวันนี้นะ เชิญวันที่หนึ่ง นะโยมทำพิธีวันที่วันที่หนึ่งก็ได้ มาพิธีวันเดียว นะก็เลยไม่มีเวลาบอกญาติโยมนะ วันนี้ญาติโยมถือว่าที่เรามานี้คือผู้มีบุญร่วมกับพี่นาง นะไม่มีเหตุบังเอิญโยมนะในโลกนี้ไม่มีเหตุบังเอิญ นะ ที่เรามาวันนี้ก็คือบุญนะบุญพาเรามา เออบุญเก่าเรามีร่วมกับพี่นางบุญใหม่เราก็มาเสริมเติม ในวันนี้ นะ โดยที่ไม่มีเหตุบังเอิญ นะดังนั้นที่เรามา มาเห็นมาทันนะแสดงว่าเรามีบุญร่วมกับพี่นาง นะ มีบุญร่วมกับพี่นางมาร่วมสร้าง นะ นะนี่ ซึ่งวันนี้เราได้สร้างนะฐาน นะฐานองค์พระ นะวันนี้เรามาสร้างฐานองค์พระ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมีรากฐาน ทุกสิ่งทุกอย่าง
พุทธังพระกวันตังอภิวาเทมิ อาเม มายังพันเก
เล็กน้อยยางหาออมไปเจอในห้องน้ำ ใส่ถุงดำไว้
เทธนาติมันเยตกาตจินังกิมจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานัญญมัญญาสทุก เชยมาตายถานิยังบุตังอายุสาเอกบุตมนุรักเกเอวัมปิสัพ เต
บอกยากให้สำเร็จให้สำเร็จนะเปิดทางทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภให้กับเราวันนี้ อ่าเสร็จแล้วที่เหลือมาปักที่ใบสี ปักชามใบสีเทพใบสีหลัก อ่า อ่า เดี๋ยวโยมก็จับต่อกันนะโยมนะจับต่อกันจับต่อกันนะเสร็จแล้ว อ่าโยมเลี้ยงให้สวยจ้ะโยมเนี่ยโยม โยมเลี้ยงให้สวยจ้ะโยมเลี้ยงเลี้ยงให้สวย
กายจะได้สุขทางใจ
พี่นางปักให้
จะได้
ปักที่ใบสีอย่างเดียวนะจ๊ะปักที่ใบสีอย่างเดียวไม่ไม่ต้อง
ยังไม่สายโอ้เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยนั่นเห็นไหม เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ จะได้เป็นเจ้าคนนายคน สาธุเลยสาธุเลย ทำบุญตอนนี้ก็ยังไม่สาย
โยมปักสามดอกนะใบสีสามดอก
สาธุไปเลย
ปักใบสี
ได้ผูกหรือยังผูกผ้าสามสีหรือยัง ฮะ จะผูกไหม เอาได้ไหมเนี่ย
อ่ะเสร็จแล้วนั่งที่โยมจ้ะเสร็จแล้วที่ โยมจ๋ากล้วยก็พอดีอ่ะอ่าเอาแค่ลูกเดียวพอจ้ะเออพอดีเปิดโอ มันสิโดน เอ่อมันจะโดนมือเรานะโยมถ้าเปิดมันอ่ามันจะโดนมือเรา เออเอาแค่เป็นพิธีนะจ๊ะเป็นพิธีจ้ะ เออเราเปิดเป็นพิธีนะผลไม้ละนิดนึง เพราะว่าอันนี้นะท่าน สังเวยทิพย์ผลไม้ทิพย์ดอกไม้ทิพย์นะ อาจจะโยมนั่งที่สวยๆนะโยมนะเราจะได้ต่อไปจะได้ กล่าวคำพิธีขอเข้ามานะเรานั่งสวยๆโยมมานั่งเลยจ้านั่งยิ้มแย้มด้วยยิ้มแย้มด้วยวันนี้เราจะนะทำบุญกับปู่กับย่า นี่นะตามที่เขาติดไว้นิยมนะ ท่านใดมีศรัทธาที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพเสาเอกเสาโท นะแล้วแต่ศรัทธา นะเราก็เอาแบงค์เขียวแบงค์เหลืองแบงค์ แบงค์เทาเรานะ อ่าปลูกเลยจ้ะปลูกไม่ใช่โยมติดนี่เลยจ้ะเอาแม่ ลงลงเอาแม่ให้พี่เขาหน่อยหนูอ่าเอาแม่อ่าให้พี่อธิษฐานพี่กินเองเลยจ้ะคุณแม่กินเองเลย
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เขามา ลงเสาเอกนะครับ มาลงเสาเอกที่
ใครจะร่วมสร้างเสา โยมเด้อ
วัดของคุณสิริพรอำไพพงศ์นะครับตรงนี้ก็กำลังเสาเอกนะครับ
มา นะอันนี้ใครจะสร้าง
อยู่ที่
อ้าว
วัดป่าสว่างธรรมนะครับวันนี้วัดคุณสิริพรอำไพพงศ์กำลังลงเสาเอกอยู่นะฮะ
ท่านใดที่เป็นเจ้าภาพ สร้างเสาเอกเสาโท แอง
วัดอีกทีหนึ่งคืออยู่ด้านนู้นนะครับ นะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้พร้อมกัน
นะใครนะ แล้วก็เอาไปเนี่ย ผูกติดนะ ทำบุญกับปู่กับย่า อ่าสาธุคนมีบุญอย่างนี้โยมคนมีบุญ อ่าไม่เป็นไรไม่ต้องเอาใหม่เลยจ้ะเอาใหม่เลย เอาใหม่เลยจ้ะ เสียใหม่จ้ะ นะเอาผ้าเอาผ้าเอาใหม่จ้ะ อ่าผูกเลยจ้าผูกได้ทุกเสานี่ที่เสาเอกเสาโท ก็ ชุดนั้นโยมผูกได้ทุกเสาเด้อ อ่าสี ผ้าผูกผูกได้ทุกเสานะนี่ผูกเสานี่ก่อน เสาโทเสาเอกก่อนแล้วเสาบริวารผ้าแบ่งให้ได้เท่ากันนะแต่พวงมาลัยนั้นเรา วางเสาเอกเสาโทก็ได้นะ ส่วนท่านใด นะส่วน เสาบริวาร อ่าโยมใช้ปัจจัยนะฮะ
อืม
แม่ยกไปเลยจ้ะยกไปเลยยกไปยกไปจุดธูปก่อนได้ไหมได้จุดธูปคนละสามดอกอธิษฐานก่อนนะ อันนี้สอง สองสามนี้ เราไม่ได้บุญ ถ้าไอ ยืนมัวยืนดูเขาเดี๋ยวเขาเป็นรวยก่อน นะ อาจารย์โยมที่จะ เป็นเจ้าภาพนะสร้างเสา หลวงพ่อพุทธ อาจารย์ลง เอ้ย เครื่องเครื่องเขามีบาทน้ำมันมั้ย น้ำมันตะบาท จะได้เอาบาทไว้น้ำมัน อย่าข้างดีดิ้งมาเลยเดี๋ยวใส่ สอง อ่า ญาติโยมที่มาถึงแล้ว นะ มีเปิดโอกาส ให้เราได้สร้าง นะเสา เสานี้คือเป็นเสาสร้างบัลลังก์ สร้างบัลลังก์ประดิษฐาน สร้างสร้างฐานนะประดิษฐาน นะ หลวงพ่อ ที่ภาษาอังกฤษว่าหลวงพ่อห้าทุกข์ หรือว่าหลวงพ่ออุปคุต หลวงพ่อแห่งโชคลาภวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง วันนี้เราจะรวยด้วยกัน นะ วันนี้มาก่อนรวยก่อน วันนี้มาก่อนรวยก่อน ทีนี้นะที่เรากำลังจะมองเห็นคือการเราจะสร้าง นะบัลลังก์ ประดิษฐานหลวงพ่อห้าทุกข์ นะหรือว่าหลวงพ่อห้าม ญาติปางห้ามญาติ นะปรางห้ามญาติ
ครับท่านผู้ชมครับ ผมอยู่ที่คำชะโนดนะฮะกุฏิหลวงพ่อนี่เองนะครับ นี่เป็นรอยนะฮะผมจะให้ท่านผู้ชมดูรอย รอยพญานาครอยหลวงปู่นี่ฮะปู่ศรีสุโธ หรือเป็นรอยเขาเรียกกันเป็นรอยพญานาคที่ดั้งเดิมฮะหลายคนหลายท่านไม่เคยเห็นนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหลวงพ่อหลวงปู่นะฮะที่ท่านบอกว่านี่อันนี้นะฮะเป็นรูปเก่านะครับเดี๋ยวเขาอินเสิร์ตนะฮะ นี่ฮะเป็นรอย เป็นรอยเกล็ดๆใหญ่ๆเลยนะฮะ ที่ขึ้นเป็นกระเบื้อง นะครับที่ศาลาเก่านะฮะท่านผู้ชมเป็นศาลาเก่าเป็นรอยแรกนะฮะรอยแรกและรอยเดียว นะครับรอยแรกรอยเดียวที่นี่ที่คำชะโนดเลยนะฮะนี่อยู่ที่กุฏิท่านที่ศาลาท่าน คนจะไม่เคยเห็น นะฮะก็ไม่ได้ใครดูคนเขาก็ไม่เคยถามเหมือนกันว่าเป็นรอยท่านเป็นยังไงรู้แต่เป็นรอยแล้วก็มีท่านอยู่ที่นี่อันนี้เป็นรอยดั้งเดิมฮะแท้นะฮะเนี่ยนะฮะขอจับรอยท่านอยู่ได้ฮะ เห็นไหมอยู่ไหม นี่ครับเป็นภาพที่หาดูยากหายากด้วยนะหาดูยากและหายากนี่นะครับท่านผู้ชม ได้ชมนะครับ ให้ผู้ชมได้ชม เป็นบุญตานะครับ มีที่นี่ที่เดียวแล้วก็เป็นรอยแรกรอยเดียวที่เกิดขึ้นที่คำชะโนดนะครับแล้วก็เกิดที่วัดที่นี่ด้วยนะครับวัดป่าคำชะโนดนี่เองท่านผู้ชมจะไม่เคยเห็นหรอกครับ น้อยคนที่จะเคยเห็นนี่เรามาเผยแพร่ให้ผู้ชมดูนะฮะ จะได้เห็นทั่วกันนะครับนี่เป็นรอยแท้ๆจะสังเกตกับรอยที่เขาจะเลื้อยตามรถตามลาหรือเลื้อยขึ้นบ้านนะฮะนี่รอยเขาจะเป็นเกล็ดนะฮะเป็นเกล็ดปลาดีๆนี่เลย อ่ะเป็นรอยรอยใหญ่ รอยครั้งแรกและรอยแรกเลยที่คำชะโนดเนี่ยแล้วไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่อื่นก็จะไม่เหมือนที่นี่กล้าการันตีได้ท่านผู้ชมหามาจากไหนก็แล้วแต่จะไม่เหมือนกันที่นี่นะท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะ นี่ท่านเจ้าอาวาสองค์เดิมเขาเก็บไว้นะฮะแล้วก็รอยนี้มันหายแล้วศาลาเก่าที่เป็นเก่าโบราณที่เป็นไม้เขาก็รื้อไปแล้วว่ามาทำเป็นศาลาเป็นปูนนะครับเขาฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้ในขออนุญาตของพ่อเขาบอกว่าเอาเลยนะฮะ เอาเลย นะครับ นะครับเดี๋ยวพาผู้ชมไปดูรายละเอียดข้างข้างในว่าความเจริญหรืออะไรที่พัฒนาก้าวหน้าไปสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันเหมือนเดิมครับรายการดีๆนะกับบันทึกลับแดนสยามวันนี้ผมพาผู้ชมมาอยู่ที่วังนาคินนะครับ วังนาคินนะครับของคำชะโนดนะอยู่ตรงนี้ครับเป็นพรหมประกายโลกนะครับมีสามแห่งด้วยกันนะครับที่ท่านปู่ศรีสุโธขอไว้นะกับองค์อินให้สัญญาว่าจะขึ้นลงบาดาลต่างๆตามตำราที่ตามตำนานที่กล่าวไว้นะครับอันนี้นะเป็นเป็นเกาะนะเป็นเกาะที่กลางน้ำที่คนรู้จักกันนะครับท่านผู้ชมนะ ถัดไปนะนะต้นคำชะโนดนะครับ ต้นที่เหมือนต้นตาลคล้ายๆต้นตาลต้นมะพร้าวเนี่ยประมาณนั้นแหละครับข้างหลังนะทั้งป่านี่เป็นต้นคำชะโนดทั้งหมดเลยจะเข้าไปจะเย็นมากอยู่นอกนี่ร้อนเข้าไปข้างในจะเย็นผิดปกตินะฮะเย็นแบบสบายๆท่านผู้ชมนะฮะวันนี้มีโอกาสได้ได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อที่เราถ่ายทำภาพยนตร์ตำนานของคำชะโนดหรือปู่ศรีสุโธ นะฮะหรือพ่อปู่นะศรีสุวรรณนาคราชนะครับที่ เป็นเพื่อนรักกันแล้วก็สัญญาต่อกันว่าจะรักกันไปตลอดไปแต่เมื่อเกิดการชิงพื้นที่เกิดการหาอาหารทั้งสมุนทั้งพญาต่างๆเนี่ยนะฮะก็เกิดมีปัญหากระทบกระทั่งกันก็เลยต้องแบ่งกันสายหาอาหารแล้วเกิดทะเลาะวิวาทกันนะฮะโดยความที่เป็นเพื่อนรักกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในโลกเดียวกันนะก็เลยมีต้องคำสัญญาแล้วก็บอกคำนัดหมายกับองค์อินต่างๆว่าจะทำยังไงให้เขาได้ ได้ซื่อสัตย์ต่อกันแล้วครับแล้วก็มีคำสัญญาว่าก็ขุดแม่น้ำนะแข่งกันองค์อินให้ขุดแม่น้ำแข่งกันอย่างที่ตามตำรานะครับเพื่อไม่ให้เสีย สัมพันธ์เพื่อนฝูงแล้วก็สัมพันธมิตรต่างๆนะฮะจะเป็นสมุนหรือลูกน้องต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นเนี่ยเรื่องราวที่เราเก็บเป็นสารคดีหรือเป็นแนวของภาพยนตร์ที่เป็นนักแสดงที่เอามาเล่นมานำสู่ก็นำแสดงโดยพี่เป้าปรปักษ์นะฮะเป็นดาวร้ายนะฮะที่ใครรู้จักกันดีนะคนเดียวเลยที่เล่นหนังเยอะที่สุดเป็นดาวร้ายนะฮะที่รองจากคุณลักษณ์อภิชาติสมัยในอดีตแล้วก็คุณดามดัสกรนะครับถึงหน้าเขาจะไม่เหี้ยมขนาดนั้นแต่ว่าลีลาการเล่นเขาแอคชั่นของเขาเขาก็ต้องมีคนรู้จักกันดีเห็นน่าจะรู้จักฮะแล้วก็มีดาราอีกหลายท่านนะคุณอุเทนบุญยงนะฮะแล้วก็คุณกรุงศรีวิไลนะเลยแล้วก็คุณติเพชรอะไรพันธ์แล้วก็ทีมงานอีกหลายท่านหลายคนหลายชีวิตทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอันนี้เรามาเปิดประเด็นตรงนี้นะครับเรื่องราวของความเป็นไปมาต่างๆนั้นเดี๋ยวพอสังเกตแล้วคราวนี้เราจะมาดูเรื่องราวของพื้นที่จริงในบรรยากาศจริงๆฮะตอนนี้นะพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตอนนี้นะครับปีนี้นะครับเพราะผมนำเสนอเป็นขั้นตอนหลายฉากหลายตอนเหลือเกินที่มาตั้งแต่คำชะโนดที่ยังไม่ดังนะฮะจนจะมีคนลือลั่นเรื่องหวยแล้วดังแล้วคนเยอะมากมายนะเราเข้ามาที่นี่ก่อนเราเข้ามาถ่ายทำจนนี้ เข้าไปถ่ายทำที่แรกก็ทางทางวัดนะต้องขอทางวัดไปตรวจสอบกันเองแล้วกันนะครับที่จริงให้คนทำมั่งก็เดี๋ยวนะไม่ต้องพาหรอกฮะถ้าปลุกเสกว่าก็เหมือนกันไม่แตกต่างกันอันนี้ฮะเราเข้าเรื่องนี้ดีกว่าอย่าไปยุ่งกับเขามากเลยนี่เรื่องของคำชะโนดครับนี่โดยรอบนะฮะเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปดูชมโดยรอบแต่ละจุดแต่ละรอบจุดแล้วก็ด้านในด้วยนะครับวันนี้เรามาถึงที่แล้วนะฮะเรากล่าวถึงพ่อศรีสุโธนาคราชแล้วก็ศรีสุวรรณนาคราชถึงมีทุกวันนี้ได้ คนรู้จักทุกวันนี้คือการแข่งขันของท่านนะสองบาดาลของท่านนี่แหละครับเป็นเจ้าบาดาลที่เจ้าแห่งกุ้งน้ำเจ้าแห่งเมืองสวรรค์เจ้าทั้งพิภพนี่เลยนะนี่แหละครับความเป็นมาต่างๆของคำชะโนดนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับเดี๋ยวต้องออกจากนี้นะข้ามทางนี้ไม่ได้แต่ก่อนก็ใช้เรือพายกันอยู่สมัยก่อนใช้เรือพายเดี๋ยวนี้ก็มีสะพานเป็นปูนเป็นปูนเขาบอกถ้าน้ำขึ้นน้ำลงสะพานมันก็จะแยกเขาเป็นบล็อกเงี้ยบล็อกสวมแยกขึ้นแยกลงเดี๋ยวไปดูว่าความเคลื่อนไหวมันแยกไหมแต่ผมดูครั้งที่แล้วนะมันครั้งก่อนเลยปีนู่นเลยปีห้าเก้ามันไม่แยกแต่ปีที่แล้วนะปีหกศูนย์นะผมมาอีกทีหนึ่งไม่นะก่อนนี้นะมันแยกนะปูนแตกเลยที่เป็นบล็อกเนี่ยบล็อกที่เขาครอบไว้เนี่ยเขาจะสังเกตว่าบล็อกแตกไม่แตกถ้าไม่แตกก็อยู่เหมือนเดิมปูนนิ่งเท่าน้ำสะพานขึ้นเมื่อไหร่บล็อกตัวเดียวที่ครอบเนี่ยมันจะแตกแตกครับของปีที่แล้วผมดูผมถ่ายภาพไว้แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วกันเพื่อความสบายใจครับผู้ชมตามกันไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงนี้นะฮะ ผู้ชมก็เห็นตรงนี้คงจะเข้าใจว่าผมอยู่ที่คำชะโนดแล้วล่ะไม่ต้องบอกว่าถามว่าอยู่ที่ไหนตัวนี้อยู่ที่คำชะโนดครับจะไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธนะฮะแม่ปทุมา แล้วก็พญานาคทุกองค์ที่อยู่ที่นี่บริวารของท่านด้วยนะครับนี่เราให้ดูตรงนี้ท่านผู้ชมที่ที่บอกว่า น้ำขึ้น พรหมประกายโลกแยกไม่แยกใช่ไหมฮะที่ผมเคยคุยกันคุยกันไปก็คุยกับจ้ำนะฮะจ้ำบอกว่าถ้าน้ำขึ้นพรหมประกายโลกจะแยกกันแตกไม่แตกให้สังเกตตรงนี้ตกลงแยกนะครับพื้นที่แยกกันนะฮะพื้นที่จากแบ่งเขตตรงนี้ฮะท่านผู้ชมที่สัดส่วนพรหมประกายโลกแยกกับเมืองมนุษย์ครับ เพราะปูนมันแตกออกกัน นะฮะเป็นปูนฮะนี่ปูนปูนทั้งดุ้นเลยฮะมันยกระดับขึ้นตรงนี้ตรงนี้จะเห็นได้ง่ายนะทางตรงนี้ก็จะเห็นได้ง่ายมันแตกปกติไม่มีใครไปมันแตกเห็นตรงนี้เห็นชัดเลย นี่อันนี้ช่องเหลือเยอะเลย ปกติว่าจะเป็นนิ้วเดียว นะครับ เป็นนิ้วเดียวเนี่ยแล้วนี่จะแตกเยอะเลยเห็นไหมเนี่ยปกติก็จะเป็นครีบตรงนี้นะฮะจะค่อมอยู่แล้วห่างประมาณนิ้วหนึ่งของปีที่แล้วที่เราพิสูจน์กันไว้ว่าพรหมกายโลกจะแยกจากพื้นมนุษย์หรือไม่นะตอนนี้แยกครับ ใครที่ดูมุมกล้องแล้วจะรู้ว่าแยกโดยสิ้นเชิงนะครับนะจะแยกจากกัน แยกแล้วนี่ก็จะห่างห่างจากกันนิดนึงนะครับ พอดูดูตรงปูนแตกนี่รู้ ตรงอื่นใช่ไหมมีปูนทั้งหมดเลยจะไม่แตกตรงนี้เขาทำไว้ให้รอยสังเกตว่าพื้นมนุษย์กับพื้นพรหมกายโลกแยกไม่แยกตกลงแยกนะครับท่านผู้ชมที่นำเสนอไว้ให้ดูครั้งที่แล้วมันนิ้วเดียวตอนนี้มันกว้างขนาดนี้ดูภาพจะฟ้องทันทีท่านผู้ชม นะฮะ เนี่ยฮะให้ดูให้ชมนี่ของจริงบางคนเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับเขารู้แต่มาไหว้แต่เขาไม่ได้สังเกตตรงนี้เราให้นำเสนอได้ดูว่า พื้นมนุษย์กับพื้นขององค์กายโลกของพญานาคอยู่เนี่ยมันแยกจากกันโดยสิ้นเชิงเนาะสรุปแยกจากกันนะผู้ชมนะไม่ต้องไม่ต้องถามกันอีกนะครับไม่ต้องโทรมาถามทาง YouTube ไม่โทรถามอันนี้ผมฟันธงเลย แยกจากกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะภาพเก่ามันมีอยู่ว่ามันไม่แยกตอนนี้ปูนมันหลุดไปห่างขนาดนี้ ถือว่าพรหมกายโลกกับเมืองมนุษย์แยกจากกันนะครับโดยสิ้นเชิงนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปฟังลุงไทยให้ลุงไทยบรรยายอีกทีหนึ่งถ้าเป็นจ้ำอยู่ที่นี่ที่เคยอยู่นี่ตั้งแต่สมัยนั้นปู่คำตาแล้วนะปู่คำตาอยู่เยอะอธิบายเรื่องพรหมกายโลกกับเส้นทางที่เข้าคำชะโนด